คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะนับจากวันแรกมาถึงวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะที่นายแป้งนาโหนดนั้นแกล้งป่วยแล้วก็หลบหนีไปจากโรงพยาบาลขณะนี้ยังคงจับกุมตัวไม่ได้ค่ะโดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่ายังไม่หนีออกนอกประเทศ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนธิกำลังค้นหาไล่ล่านายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดและคนสนิทรวมถึงส่งกำลังออกตรวจในพื้นที่สามแยกบ้านสวนเทศบนถนนสายฉลุงละงูจังหวัดสตูลและใกล้ตะเข็บชายแดนเส้นทางธรรมชาติรวมทั้งเส้นทางทางน้ำซึ่งเชื่อว่านายชวลิตยังไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศจึงตรึงพื้นที่เป้าหมายเพื่อค้นหาต่อไปซึ่งก็ยังไม่พบบุคคลต้องสงสัยหรือว่ารถกระบะคันสีขาวที่ช่วยเหลือหลบหนีแต่อย่างใด ด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อืม
ได้เดินทางมาที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะคะเพื่อประชุมและติดตามความคืบหน้าของคดีส่วนในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการการกรมราชทัณฑ์ที่เป็นเหตุให้ผู้ต้องขังหลบหนีจะต้องสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในห้าวันส่วนกรณีการจ้างเฝ้าไข้นักโทษที่นอนป่วยในโรงพยาบาลพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ไม่อนุญาตเฝ้าไข้นักโทษที่นอนป่วยในโรงพยาบาลอยู่แล้วซึ่งตนจึงสั่งสอบอย่างละเอียดและขณะนี้ยังไม่ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เกี่ยวข้องด้วยทั้งหมดกี่คน
ครับ
ในระเบียบเนี่ยเราจะไม่มีเรื่องการจ้างคนอื่นมาควบคุมนะฮะ แล้วก็ได้ลองเอาคนที่ควบคุมมาซักถาม เมื่อสักครู่ก็ไปดูที่พัก ที่อยู่ใน ในเรือนจำนี้ที่เขานอนอยู่ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอยากจะขอ บางส่วน อาจจะเป็นส่วนที่ให้ข้าราชการตำรวจเขาได้สืบสวน เพราะว่าขณะนี้เรา ทุกคนก็อยากให้ช่วยกันติดตามเอาตัวคนร้ายกลับมา
ขณะเดียวกันทีมข่าว MONO ยี่สิบเก้า ก็พยายามไปสอบถามนายณรงค์หนูคงผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับปรากฏว่านายณรงค์ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์เดินไปอย่างรวดเร็วครับ
ด้านพันตำรวจเอกณัฐวุฒิทองทิพย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพบว่ามีญาติบุคคลสำคัญนักการท้องถิ่นนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังนะคะนับสิบคนที่มีรายชื่อเข้ามาเยี่ยมซึ่งทางตำรวจจะได้เอารายชื่อผู้มาเยี่ยมดังกล่าวเพื่อนำไปตรวจสอบเชิงลึกเพื่อหาความเชื่อมโยงต่อไปนอกจากนี้มีรายงานข่าวว่าการที่นายชวลิตหนีคุกครั้งนี้เพื่อต้องการที่จะออกไปล้างแค้นข้าราชการตำรวจและอัยการหนึ่งคนที่เป็นต้นเหตุให้ตนเองนั้นต้องติดคุกเพราะว่านายชวลิตเคยบอกกับคนสนิทที่มาเยี่ยมว่าต้องการหนีออกจากคุกเพื่อออกไปล้างแค้นให้เสร็จสิ้นหลังจากนั้นปฏิบัติภารกิจเสร็จจะกลับมามอบตัวค่ะ
ครับ